โอเคนะผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องเดิมนะครับก็คือ SKTER TV นะครับผมวันนี้อยู่เกมของ Roblox นะครับผมใน map ที่ชื่อว่าอะไรครับ
จูดี้
จูดี้
เจเล่
<laughs> โอเคนะครับผม map ที่เรามาอยู่ในวันนี้นะครับก็คือ Judy นะครับผมเป็น map แนว horror นะครับผมก็คลิปนี้ผมบอกเลยว่าการ jump scare นั้นค่อนข้างแรงนะครับผมก็ไม่แน่ใจหรือเปล่าเพราะว่าเกมเขา confirm มาอย่างนั้นนะครับผมเราจะไปรับชมกันในคลิปเพราะผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมมีสมาชิกเพิ่มมาทั้งหมด2คนนะครับผมจากคลิปที่เราเล่น The Mimic ก็คือน้องฟุกกับน้องทุนเรียกน้องไปเลยกันนะพวกมึงเนี่ย
กูก็มา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟุกกับไอ้เหี้ยทุน
ก่อนนะ
เฮ้ย
กูก็ตอน Mimic กูก็
ถ้
ตาย
โผล่ไปใช่เหรอ
าพวกคุณจำได้นะครับผมฟุกนั้นเขาจะเคยโผล่ใน The Mimic Chapter 4นะครับผมแต่น้องทุนนั้นเพิ่งเคยนะครับผมกราบสวัสดีคนดูหน่อยสิ
ครั้งแรกนะครับเป็นไอ้เหี้ยโม่ไอ้เหี้ยมืดเหี้ยนี่นะครับ
ถอนคำพูดด้วยครับ
เดี๋ยว
ขอคำพูดด้วยครับ
ทุน
ถอนคำพูดด้วยครับ
สวัสดีคนดูหน่อยสิ
ผมตัดพี่ตัดน้องนะครับตั้งพรรคใหม่เลย
หัน หน้ามาหันหน้ามา
สวัสดีจ้าสวัสดีนะจ้า สวัสดีทุกคนเลย รักทุกคนจ้ารักทุกคน
โอเคนะผม
เดี๋ยว
เออกูอยากเล่นแล้ว
เราอย่าเสียเวลา เดี๋ยวโอเคนะครับผมเราอย่าเสียเวลาไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าจะมีความวุ่นวายที่ค่อนข้างแรงนะครับผมกรุณาลดเสียงไปด้วยเพราะคลิปนี้ผมจะเร่งเสียงไปถึง
ไอ้
200% นะครับผมระวังการ jump scare ที่ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปเลยครับผม
200% ไปเลยเพื่อน
อ่า
เอ
อ่า
โอเคนะครับผมเรากลับมาอยู่กันใน chap จับกลับเฮียแล้ว <laughs> โอเคเรามาอยู่กับ chapter 1ของ map Judy นะครับผม
ฮอลลีวูด
What the fuck
โอ้ลี่
มะเขือเทศ
นานๆทีเราจะเจอแนว cutscene นะสำหรับแนวเกมผีอย่างงี้
ดาทานตะวัน
อี
เฮ้ยดอกดาวเรือง
โคตรสวย ทานตะวัน
ย่า
ทานตะวันไม่ใช่เหรอ
ดาวเรือง
ดาวเรืองดาวเรือง
ดาวเรืองดาวเรือง
เหรอ
ดอกกุหลาบ
เฮ้ยมาลายมาลายเต็มเลย
อุ๊ยกวาง
เหี้ย
มาลาย
เดี๋ยว
ปลาปลา
มาลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
มาลายมาลาย
อ่า
ลิงลิง
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
มึงดูดิ
ขวา
อุ้ย
เฮ้ยหน้าเหมือนไอ้ฟุกเลย
ซ้าย
จูดี้เดี๋ยว
ขวา
เหมือนมึงอ่ะ
ซ้าย
อ้าว
ขวา ซ้าย
ดุกดิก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 
ขวา
จูดี้
ดูดิ
อุ้ย
จอร์ดี้
เดี๋ยว
เจเล่
ฟอนต์ซะสวยเลย
จอดิ
โอ้
เจดโด
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้
นั่งเรือนั่งเรือนั่งไหนแถวหน้าไหมแถวหน้าเลย
โอ้ โอ้
กิ๊ก
กูนั่งหน้ากูนั่งหน้า
ซ้ายเปิดไฟ
อะไรวะ
โอ
นั่งหน้ากัน
ทางไหน
้
มันให้ทำอะไรอ่ะ
ถังขยะด้วย
นั่งหน้าจองนั่งหน้า
ไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยฟุกเป็นคนน่ากลัวเลยเหี้ยอย่าหันมาไอ้สัตว์หันไปเหี้ย
น่าจะให้นั่งเรือ
ไหนว่าหุบปาก
เออ
นั่งเรือ
เอออะไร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 
นั่งเรือ นั่งเรือ
นั่งเรือ
อะไร
นั่งเรือนั่งเรือ
ดิเออ
นั่งเรือดี
นั่งเรือ
ใช่เหรอ
โง่
เอ้ยนั่งเรือ
เฮ้ยเรือไปแล้ว
เข้าไหนเข้าไหน
นั่งเรือทุน
เฮียออกมาเร็วเร็ว
มาแล้ว
เฉยๆนั่งด้วยกันเฉย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฉยมานี่
นั่งไม่อยู่ไม่ติดตูดไม่ติด
นั่ง
ทุน
เออ
สมัยหน้าเลือกผมด้วยนะครับสมัยหน้าเลือกผมด้วย
เมื่อคลิกซ้ายคลิกซ้ายเปิดไฟฉายได้แล้วเว้ยคลิกซ้ายเอาไปฉาย
เดี๋ยว
เอ้ย
ทุนบอกให้นั่ง
อยู่เฉยอยู่เฉย
นั่งนั่ง โอเครอดแล้วเอ๊ะไปเลย
อยู่
เฉยมอง
ไปเลย
เฉย
กันเฉย
ตรงยาวครับตรง
เบาเสียง
จับมือกัน
ยาว
หน่อยแม่ใจเย็นเบาเสียงหน่อย
คลิกซ้ายคลิกซ้ายเปิดไฟฉายได้
อยู่เฉย
คลิกซ้ายไปกันเปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม
โคตรมืดเลย
ไปฝ่าย
เยอะนั่นแหละ
เฮ้ย
กินเปียอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณแม่รีดผ้า
เฮ้ย
โอ้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย อืม
โอ้นั่นแม่นายเหรอ
หน้าตา หน้าตาจิ้มลิ้ม
เดี๋ยว อย่าเลยดีกว่า
อุ้ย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 ดาว
โอ้
เฮ้ยซูลูซูลู
ผมก็อยากจะยืนถ่ายอุ้ย
ดูเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ซูลูฮอลลีวูด
ซูลูซัมบารู
ผม
ซูลูบา
บอก
อะไรคีก
ชิกา
เดี๋ยว
า
แม่
โอ้มันโยกไปโยกมา
โอ้
อุ้ย ชายัน
โห
เฉยไปดิ
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะผมก็อยากจะยืนถ่ายให้นะแต่เพราะว่าแต่
เดจาวู
ออกไปเดี๋ยวแม่งตกน้ำอีกอะ
อืม
มึงก็ว่ายน้ำตามมาดิ
จริงๆผมควรจะนั่งหน้านะ สลับที่หน่อยได้ไหม
ปุบปาก
ก็ไปซะก็วิ่งไปซะ
สลับที่หน่อยสลับที่หน่อยใครก็ได้ข้างหน้า
ไม่ได้พี่นั่งก่อนพิม
เดี๋ยวล่วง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 ไหลมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลงลงลง
ไหลมันไหลมัน
ไอ้ตากล้อง
ลงไหลไหล
ไหล
ตากล้องไอ้ตากล้อง
เอ้ยโอเคนั่งทัน
ไหลมัน
ตา
โอ
ไหล
กล้อง
เคนั่งทันนั่งทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
มือ
สวัสดีสวัสดี
บ๊าย
เฮ้ย
นะ
บายบ๊ายบาย
คนขายประกัน
โอ้
โอ้
เอ้ยประกวดนางงามนี่หว่ะ
มิสยูนิเวิร์ส
ดูเหมือนว่าที่นี่ต้องการหมอปลานะครับเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โห
อืม
ผมแย่ผมแย่
อย่า การเล่นเกมกับเพื่อนนะครับเป็นที่เป็นเกมผีผมบอกเลยว่าความน่ากลัวแทบจะหายไปเลยนะครับผม
เฉยเฉยเฉย
พูดมากว่ะ
เอ้า
ฮะ
เดี๋ยวกูตากล้องนะ
ลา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 
ทำไมเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จม
เอ้ย
ไอ้
จม
เอ้ย
ต
จม
เอ้ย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 สละเรือสละเรือ
าตลาดเรือตลาดเรือ
อะไรวะ
ร่างกายช่วยร่างกายช่วย
ไปไหน
อยู่ด้วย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 
ไปไหน
ไอ้แมงมุม ไม่ใช่แมงมุม
ไหนอ่ะ
ไปไหน
นี่หว่า
ไปไหนต่ออ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
ไปนั่นน่าจะว่ายน้ำไปตรง
ว่ายไปด้านใน
อ๋อข้างหน้าอะไร
นี่ไงนี่ไงนะ
อ๋อเฮ้ยอะไร
ต่อไป
ใครพวกแมงมุมไว้
ตรงเสา
โอ้
สัตว์
แล้วขึ้นนี่ต่อ
หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้อย่าบังไอ้
เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้โอ้
จริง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 
ว้าวว้าวว้าว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บ
นับคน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 มันครบไหม
ผม
มีใบ
เซฮัลโหลทูลินดา
เอาทุน หายนี่
ประกาศคนหายใบประกาศคนหาย
ไอ้ตัว
อะไรเนี่ย
พวกนี้มันน่ารักจังวะ
เฮ้ยโอ้กดดูรูปได้นะ
ใบประกาศคนหาย กดดูรูปได้คนหาย
อยู่ดี
จูดี้หายไปแล้ว
นะ
สัตว์ประหลาดฮอลลีวูด
ดาว ดาวฮอลลีวูดเหรอ
อ๋อ
เอา
ด้านหลังมีข่าวสัตว์ประหลาดฮอลลีวูดด้วย
ดาวเลรูท
ทางไหนอ่ะ ไปทางไหนดี
ด้าน หลังเหรอเอานี่ไง
แม่งมีเขาวงกตกูเกลียดเหลือเกิน
ซ้ายตรงขวา
สายดี
โอ้โห
เฮ้ย
สายดี
ไอ้เหี้ยไอ้ทุนวิ่งมาคุณนึกว่าหุ่น
สายดีสายดี
ด้านไหนซ้ายซ้ายซ้ายก่อนได้ปะ
เฮ้ยคานได้คานได้
คันกดเลย
ขวาไล่แคบ
คอนโทรลคอนโทรล
เฮ้ย
มอบมอบมอบเอ้ยมอบมอบเดิน
เอ้ยนี่ไงมีท่อเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยใครพูดท่อวะ
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
หมดแล้วเว้ย
เฮ้ยมันต้องแอบนะ
ไม่ต้องมุดอ่ะกดชิปวิ่งไปเลยไม่ต้องมุดนะ
มึงตัวเล็กอ่ะพวก
ทำไม
เออ
ตัวใหญ่
มันมืดจังวะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรเยาะคาแล้วมันปิดไฟฉายเหรอวะ
อืม
เอออันนี้มีประตู
เหม็นว่าตูดใครอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ
ไอ้มันยืนในท่อไว้
ตูดฉุยนี่เอง
โว้ยเฮีย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้า ไอ้
มุด
มุดไม่ได้กูวิ่งแทนละกัน
เฮ้
ไอ้
ย
ไอ้เจ๊
เฮ้ย
นี่
กู
นี่
โอ้ย
ฟุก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 
จำสแกร์
ไอ้มันบอกว่าตู้อะหลบได้
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ฟอนฟอนฟอนอยู่นี่
มันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้จุ๋ยจุ๋ย
มาแล้วมาแล้ว
จุ๋ยมานี่จุ๋ย
เออกูคือกูปลอดภัยกูปลอดภัย
มันมา
ไอ้
ทางที่มันมา
เดี๋ยววงแตกไอ้เหี้ย
ไปแล้วเว้ย
ว่า
ไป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 
มาแล้ววิ่ง
นี่
ไปไป
วิ่ง
รถจูดี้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 
ไปไป
รถจอดี้
วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหมายมีหมาย
เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นกูกำลังวิ่งไป
หลังรถหลังรถ
มีไฟแช็กตัวนี้มีไฟแช็กหยิบได้
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ฮะ
ไหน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 
เสียง
ไปเช็ค
เสียง
นี่ไฟแช็ก
ว้าว
หว่า
เฮ้ยทางเคลียร์
ตามไปเคียนั่นไป
เปิดตู้
หัวแม่ง
เปิดตู้
เปิด
โคตรเด่นเลยเหี้ย
เปิดตู้
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
กูไม่ได้ไม้ตู้วะ
ปลอดภัย
ไปใช้ ไปใช้เงินหมดไหม
ปลอดภัย
เปิดตู้ไงอะ
เออ
เปิดไม่ได้
เปิดตู้
ทางเคลียร์
เปล่า
ปลอดภัยมาก
เออเปิดตู้กด E เหรอ
ไม่ไฟมัน
ไม่ปลอดภัยแล้ว
อะไรอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอก
เปิดตู้ยังไงอะ
บอกกูยังไงทุน
เก็บ ลาก
ช่วย
เฮ้ย
เซฟไปดิ
ไม่ได้
ลาก
เซฟ
เดี๋ยวนี้มันทางแรกเพื่อนนี่มันทางแรก
ลากทาง เป็ดบาร์
ทางวนอ่ะ
กูเข้าก่อนละกูเข้าก่อนละ
เออมันวนนี่หว่า
กูเข้าก่อนละ
เอาละ
มืดจัง
ไม่มีไม่มี
มืดตึมเลยเหี้ย
โอ้
ปลอดภัยปลอดภัย
ไฟฉายได้ไม่ช่วยเลยเลย
ใช่ไหมฉุย
มึงระวังไอ้ตัวไอ้เหี้ยนั่นนะ
ทางนี้ทาง มีอะไรเปล่า
ไปทางนี้กันดีกว่า
ไปซ้าย
เฮ้ย
เมื่อกี้ตอนมันวิ่งออกมาไม่มีใครตายเหรอวะ
กูตายตาย
เดี๋ยว แล้วแยกกัน
ทางนี้ฉุย
ไอ้นี่เปิดยังไงวะ
เดี๋ยวเรา
เนี่ยมันกิ่ง
ว้ายเหี้ย
โอ้ย
ว้าย
ไอ้สัส
ไอ้ทำอะไรตกวะ
จะเฮ้ยทำไม
ถังก็เอา ไอ้นี่ไงนี่
มันไม่ใช่หวีด้วยนะใช่
ตรงนี้
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่จุด
เฮ้ยแอบตู้
จุดโอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้เฮ้ย
หา
โอ้ย
ออกดิออกดิน้ำมัน
ทางออกหา
ซุนซุน
เฮ้ยบัตรมูลบัตรมูล
อยู่ไหน เสียงอะไร
What the fuck
หาทางออกหาทางออก
ทางนี้
กลับทางเดิมป่ะ
ทางนี้
ทางไหน
ไหน
ทางไหนไม่รู้อ่ะเดินมาแล้ว
ทางไหนอะเอาไอ้เหี้ยนี่ตัวส้นตีน
เฮ้ยมาอยู่นี่มาอยู่ในซอกไปแล้ว
ไปไป
เฮ้ย
เฮ้
ทางนี้ทางไหนไอ้ทุนอยู่ไหน
ไม่รู้
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
อยู่ไหนฉุยทางนี้
เออ
ไป
ไป
ไอ้ รอกูด้วย
แต่วันนี้มันไม่ใช่ทางออกนะนี่มันทางตัน
เอาอีกรอบ
ไอ้เหี้ย
เออที่ไหนเนี่ย
ไอ้เอาตัวไปบัง
ไปเปิดไม่ได้แล้วทางนี้ทางนี้ ไปไม่ได้ ติดทางนั้นทางตัน
กลับทางเดิมป่ะ
ทางขวาทางตัน มันไปทางไหน
ทางเดินไม่
กูว่ากลับ
กลับ
น่าใช่
ทางเดิม
ไปเลย
ตรงไปตรงไปตรงไป
จากบนทางเดินหรือมั้ง
ไป
วิ่งอย่าหันหลังกลับไปมองอย่าหันกลับไปมอง
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
มานี่ตามมาตามมานี่ไงนี่ไงทางออก
ถามอยู่
วิ่งวิ่ง
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ทางออกก็เหี้ยแล้วเหี้ย
อ้า
เฮ้ยคานดิวะ
บอกแล้วต้องกลับทางเดิม
ไปไป ไป
เฮ้ยเพื่อนช่องระบายอากาศเพื่อนช่องระบายอากาศตรงนี้
กลับทางเดิม
ทางไหนเอาไปทางนี้
ใช่ทางใหม่ใช่ป่าวะ
มาแล้ว
อุ้ย
วิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้
ทางไหนพ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันไม่มามันไม่มา
มา
ไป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 
ขวาขวานี่ไงเอาแล้ว
ขวาขวา
วิ่งทุกคนวิ่ง
ทุกคนวิ่งทุกคนวิ่ง
ไอ้หมีเท็ดดี้
วิ่ง
เปิด
วิ่งไปอย่าหันกลับไปมอง
เปิด
โอ้
เออวับแล้ว
อุ้ย
ไป
อุ้ย
เฮ้ยเอากูยังไม่วัดวิ
วอด
โอ้
ไฟฉายใหญ่กว่าตัวมึงไอ้เหี้ยไอ้ไฟแช็กใหญ่กว่าตัว
โอ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ย
ตัวมึงเรืองแสงตัวมึงเรืองแสง
ไฟมึงน่าตัว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไฟมึงตัวใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยดวบกูดวบกูดวบ
โอ้ย
ทำไม
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่วับวับแล้วบ๊ายบาย
มันมีเสียงอะไรในช่องแอร์วะ
อ๋อมันมีอะไรจะพังออกมาอ๋อเมื่อกี้กูกดโดนอันนี้นี่หว่ากดโดนในเครื่องเนี่ยมันเอาไปมันดันไปพังมันดันไปอันนี้เฉยเลยเฮ้ย
เออ อันนี้คืออะไร
ท่อ
ไอ้จุ๋ยถือไฟแช็กดิ มึงดูไฟแช็กไอ้จุ๋ยดิ
โอ้โหโคตรใหญ่เลยเพื่อน
มา
มีข้าวมีข้าว
ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าตัวพวกมึงอีกอะ
เหี้ย
น่าจะทางระบายอากาศเนี่ย เพื่อน
ไม้เปิดไม่ได้มันก็ปีนไป
ใครนำ ใครนำ
แต่เมื่อกี้มันมีเสียงในท่อ
กูบาง
เพื่อนนี่ทางนี้กูนำเองก็ได้
โอ้ my
ไปต้อง
คานดีวะ
โอเคคานละ
มันไม่ไปวะ
ทาง
บังบังบัง
ไอ้มืดเติบเลย
ช่วยเช็คโอเค
เฮ้ยเอากูออกไปก่อน
เหี้ยเดี๋ยวทางมันตรงอะเพื่อน
มาดิก็
เฮ้ยตา
ไอ้กูเข้าไป
มา
กล้อง
ไม่ได้ตัวใหญ่
ดิ
ตากล้องต้องนำดิตากล้อง
ทำไมกูย่อไม่ได้วะ
ตากล้องตามตากล้องนำอยู่แต่ฉุยคานนำ
มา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 
นำละนำละ
ถ่ายตูดได้ชุยกู
เอามาเร็วเร็วพวกมึงอะมาเร็ว
กูไม่ไปกูไม่ไปเนี่ย
อ่ะซ้ายหรือขวาบีม
กูโปเด้งกูโปเด้ง
ซ้ายมีเสียงอะซ้ายมันมีเสียงอะตรงดีกว่า
ไม่เอา
เสียงอยู่ซ้าย
ไอ้ว่า
ไม่มี
เสียง
เสียงอยู่
มันไปใส่ไฟ
อยู่ซ้าย
โอ้ย
เห็นไหม
ไอ้ทุนกูเห็นแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรมึงไปรอดูในคลิปโอ้โหเซฟมึงคานน่ากลัวมาก
อยู่เสียไหมอย่างนั้น
ไม่มี
เอ้ยฉุยฉุยฉุยเสียงทางขวานะ
ไอ้ฟุกอยู่ตรงตูดกูอ่ะมันไปไหนไม่รู้อ่ะฟุกอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเหี้ยกว่าจะปีนมาได้สัตว์
ไปที่ยังปลอดภัยที่ยังปลอดภัย
ไอ้ฟุกมันหายไปแล้วทุกคนฟุกไม่ตามมา
คลิป
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรไอ้อะไรมาขยับอยู่บีมเห็นอะไรขยับไหม
เอ้ยข้างหน้า กูก็เห็น
แต่ว่าขอดูบ้างดิ
ถอยหน่อยถอยพวกมึงถอยหน่อยเฮ้ยอย่าดันแม่มึงอะ
ดันดันแม่งดันแม่งดัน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 
ไอ้ถอยไม่ได้ถอยติด
อ่ะ
ดันดันดันไอ้จุดต้องไอ้จุดต้อง
ลงแม่งเลยละกัน
ลงไปลงไป
ไอ้กูติดอะไรไม่รู้
ไอ้แม่ตัวใหญ่เกิน
ไม่ละ
กูติดอะไรไม่รู้
ไอ้แม่ตัวใหญ่เกิน
ไอ้เซล
กูที
อะไรอ่ะ
อี
คืออะไรอ่ะ
ฟุกดันมาดิฟุกดันมันดิ
ฟุกฟุกฟุก
ไอ้แม่ไอ้แม่มันตัวใหญ่เกิน
เฮ้ยไอ้กูที
ออกไม่ได้
เอ้ย
ก็ลงมาสิ
กูออกไม่ได้
เอา
กดฟิว
มันกดไม่ได้
กระโดดกระโดดกระโดด control กระโดด control ดึงออกมา
เออเออ
เอ้ ย
เฮ้ยไอ้
ไปไป
<laughs>
ไป คนน่ากลัวเฮ้ยคนเหมือนจูออนเลยคนน่ากลัวเลย
เฮ้ยกูคือผีช่องแอร์เว้ย
เดี๋ยวลุกก่อนเซฟ
กูลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้
กด control ดิว่ากด control
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดครั้งเดียวกดครั้งเดียวกดครั้งเดียว
กดแล้วเนี่ย
ไอ้ทุนไอ้ทุน
ไอ้ยังคนน่ากลัวเลยสัสโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย
แล้วตัวไม่สีขาว
ช่วยกูทีช่วยกูที
ไอ้เซฟอย่าโกงตูดดิเซฟ
ได้เดี๋ยว ให้
เซฟ
เดี๋ยวอ่ะทุกคนครับ
ไปไม่ได้เหรอ
ทุกคนที่รับชมนะผมขออภัยในความวุ่นวายนะครับผม
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยช่วยกูทีช่วยกูทีใครก็ได้ใครก็ได้
ไปได้เหรอไปไม่ได้อ่ะอ๋อ
เซฟ
ไปไม่
เดี๋ยวนะ
ต้องคาน
ได้
คานคานคาน
ได้
ได้
เซฟเขา
กูกดกูยืนไม่ได้กูยืนไม่ได้
ไอ้
อุ้ย
ไอ้อะไรอะไรเฮ้ย
อะไรวะ
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
เอสเค
อ๋อ
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
Escape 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 กระโดดแม่งลงไปเลย
อะไรวะวิ่งลงไป
ไม่รู้
อย่าหันหลังกลับไปมอง
ลงก่อนไม่รู้ลงก่อน
เฮ้ยข้างบนข้างบน
อย่าหันหลังกลับไปมอง
เอ้ย
มึงหันดูข้างบนข้างบน
โว้โว้โว้
อย่าหันหลังกลับไปมองอย่าหันกลับไปมอง
ข้างบนไอ้ข้างบน
ไอ้เหี้ยมันมาอยู่
ไอ้ข้างบน
อย่าหันกลับไปมองอย่าหันกลับไปมอง
อย่าหลังอย่าหลัง
ทุกคนอย่าหันกลับไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
ทุก
มอง
เออ
คนอย่าหลัง
ทุกคนอย่าหันกลับไป
อย่าหลัง
อยู่หลัง
มอง
อย่าหลัง
กูไม่อยากอยู่หลัง
มองไปมองไป
ทุกคนอย่าหลัง
กูไม่อยากอยู่หลังเว้ย
ว้าวว้าว เฮ้ยติด
ไอ้
ติดกูติดกูติด
ไปไปไปตุน
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็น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 มาแล้วมา
ประตู
เดี๋ยว
แล้วมาแล้ว
ประตูประตู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลงตามถ่ายไม่ทันเลยท่าน
กูกระโดดลงมาเลย
โอ้ อะไร
เมื่อกี้อยู่ๆกูก็ติดแล้วกูกระโดดแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรีบไปเหตุการณ์ก่อนแล้วไปนอนอะไรในถังขยะออกมา
กลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว
โอ้
ทาวลิงเดอะทาวการ์ดอะไรเหี้ยอะไรแปลไม่ออก
ผมบอกนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่มีการ acting นะ
โคตรวุ่นวาย
ก็บอกว่าให้เรากินหญ้า
บาบา
ก็บอกให้เรากินหญ้า
กินยาก็
โอบา
เดี๋ยวมึง
เดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้
อะไรอ่ะ
เมอรี่แจ็คสัน
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อน่
เฮ้ยเฮ้ยนี่เต็นท์นี่เต็นท์
เฮ้ยไออะไรอะไร
เฮ้ยนี่เต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็นท์นี้
อะไรอ่ะ เฮ้ยไปดูที่อะไรไฟข้างหน้าไปดูหน่อย
ทำนายดวง เต็นท์นี้ทำนายดวง
เมอรี่แจ็คสัน How old are you
เอานะอยู่
เฮ้ยสวนสนุก
เมื่อกี้ไม่
เอ้ยช่วยกลับมา
เฮ้ย
ยัง
นี่เราไปอเมริกากลับมาพ่อ
รถไฟโทมัสเหรอ
เมื่อกี้ไม่มีการอ่านในเรื่องอะไรใดๆเดี๋ยวผมขึ้นซับไปให้นะครับผม
มาไม่ทันแล้วจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่
โว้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 
อ่านแล้วครับจังหวะเมื่อกี้
เฮ้ยด้านหลังมีอะไรแดงๆด้วย
มาหมุน
หมาหมุน
เอเลี่ยนเหรอ
อะไรวะนะ
มาหมุนมาหมุน
มันไม่หมุนน่ะมันก็ไม่ใช่ม้าหมุนแล้วเว้ย
งั้นก็มานิ่งแล้วกัน
มาไม่หมุน
ต่อตัวเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนกูขึ้นไปข้างบน
ไอ้ด้านหลังมีอะไรด้วย UFO เหรอวะ
ดูต้องเดินไปดู
เออว่ะ
สวนนุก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 
ติ้วเลย
เฮ้ย เอเลี่ยน
อ้าว
UFO
สะพานกั้นไม่ให้เดินเว้ย
UFO ก็เฮีย
โอ้โหโอ้โคตรม้าหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอไม่เลี่ยนแล้วอ้า
เฮ้ยอะไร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 
ทุกคนถอยถอยทุกคนถอย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไร
เฮ้ย
ไอ้เฉยไอ้เฉย
ทุกคนถอย
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไรวะ
ช่วยอะไรเหี้ย
อย่ากันไปอย่ากันไปอย่ากันไป
ไปทางอื่นสิเฮ้ยอย่าตามกู
ไอ้ย
ว้ายมันตามกูมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยจะแตกไอ้สัส
ทุนเราไปข้างหน้าข้างหน้าแสงไฟนั่นน่ะ
ไหน
กูไปไหนแล้ววะทุกดูดิ
แสงไฟนั่นน่ะ
ตัวเขียวๆอ่ะ
โอ้ยแสงไฟซูรู
อะไรวะเนี่ย
เราจะต้องอ้อมไปนะเซฟ
เฮ้ย
เราอ้อมไป
ใช่วิธีวอร์ทันเดอร์ไงเซฟ
เฮ้ยถ้ำ
ไป
ทุนเหมือน
เฮ้ยบ้านคน
เราจะได้ลงถ้ำนะเว้ย
เออ
ไอ้สองตัวนั้นแตกอะ
จับกูแดก
เฮ้ยข้างในนี้เคลียร์
มึงจับไม่จับกูแดกไปแล้ว
เฮ้ยขนม25 เซน
เราต้องหาอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุนมีอะไรอยู่หลังร้าน
หาทางออกไง
ไหน เข้าไปตากล้อง
เดี๋ยว เอ้ยอย่าดันกูติดกูติด
ตากล้อง ตากล้อง
โอ้ยกูติดโอ้ยโอเค เออ
กระโดดได้ไอ้โง่
เนี่ย
อ๋อนี่ไง
วัด
โอ้
อะไรวะ
อาโดนจิงช้าตี
อะไร
โดน
เอา
ตาย
อ่ะฟิว
ยิงช้า
เหรอ
จิงช้าตีหัว
ตีเหรอ ชิงช้าฟาดหัว
ตายเลยเหรอ
โดนจิงช้าฟาดหัว
อะไรวะ
อันตราย ไฟฟ้าแรงสูง
อ้าว
อยู่ให้ห่าง
ไม่อ่านอะไรอ่ะ
เราเป็นว่าเพนอเลส
door open อ๋อ
อ๋อไปเปิด
หา
power supply
power supply
เครื่องแบบนี้ให้ครบ3 อัน
อาจจะต้องลงหลุมลงหลุม
1/3
ลงถ้ำกันดีกว่าเพื่อน
ลงหลุม
ไหนวะกูยังไม่เจอหลุมเลยไอ้เหี้ย
กู
ไอ้กูเห็นตาเขียวๆสิ
ไหนวะอยากไปหาอ้อมอ้อมดิอ้อมรอยเหี้ยอะไรอ้อมดิ
แต่กล้องกูไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่เอาคนอื่นนะทุกคนนะ
ไปไปไป
ทุน
ว้าย
ไปแล้วเซฟวิ่งเซฟวิ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่ามึงลงทุนรอคนอื่นกันดิ
อยู่ไหนกันนะ
บอสไปแล้วอ่ะบอสลงไปแล้ว
วิ่ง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 
เอาบอส
ระวังชิงช้าตีหัว
ข้างล่างมีอะไรวะบอส
ก็ให้เปิด power supply อ่ะกูเปิดแล้วหนึ่ง
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้ถ้ำมันละเกิน
อ่ะ ไหนวะ
ไปแล้วโว้ย
อ๋อ
ต่อไปทางนั้นไปแล้วทางนี้ละกันเอ้ยทางนี้ไป
ไป
เอ๊ะทุกคนอยู่ไหนกัน
แล้ว
ไปไปกูอีกแล้ว
น่ะ
ลงทางนี้บีมทางนี้
โอเคโอเค
ทางนี้รูซอกซอกซอกนี้ซอกนี้ ไปได้ไหมอ่ะ
ลงได้เหรอ
กูอีกแล้ว
ได้ดิ
ไม่น่าได้นะเฮ้ยได้
เฮ้ยได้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 เอ้าตันตันไอ้เหี้ย
เอา ตัน ขึ้นได้ปะอ๋อขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
เอา
ไอ้ขึ้นไม่ได้
ชีบหาย
ศูนย์หายแต่ไม่มีใครสน
มันมานี่
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมัน
มันมาแล้ว
อยู่ด้านนอกมันอยู่ด้านนอกอย่าดัน
ไอ้ขึ้นไม่ได้เนี่ย
มันมาแล้ว
มาอยู่ด้วยกัน
ได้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 
ไอ้เหี้ย
ซอกซอกซ้ายเออ
ไอเซฟในนี้เหรอเว้ยเซฟไม่ต้องออกแล้วปล่อยมัน
ไปข้างบน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้โดนตายหน้าประตูบ้านเล
อ่า
เออกระโดดขึ้น
ย
อ่าเดี๋ยว
มากระโดดขึ้นมา
เอ้ย
แป๊บนึงนะเพื่อนเงียบกันเงียบกันนะเงียบกันโอเค
เซฟเซฟปล่อยไว้งั้นเลย
เอากูเข้าไปเอากูเข้าไป
เอาตัวรอด
อันนี้บีมทางนี้ทางนี้บีม
เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเงียบก่อนโอเคคุณผู้ชมนะครับผมขอตัดไปก่อนที่ทุกอย่างสงบสุขกว่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมแป๊บนึง
ทางนี้
โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรากลับมารวมกลุ่มกันได้แล้วไอ้เข้าบ้านเข้าบ้านโอเค
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา ลงหลุม
ไอ้ผีตายอ่ะ
กูอีกแล้ ว
หลงหลงแล้วกูเป็นตุ่นพ่อ
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า ไปแล้ว
ไป
เกิดตรงนี้เกิด
ลงหลุม
อ๋อเพิ่งจะ regroup กัน
กูโดนอีกแล้ว
กูบอกแล้วมันมาได้
ภาพตาก
โอเคนะครับผมตอนนี้เรากลับมารวมกลุ่มกันได้แล้วเดี๋ยวยาไอ้นั่นไม่เอา
เราจะทำตามสัญญาเราจะทำตาม
โคตรน่ากลัว
โอเคเดี๋ยวรีบไปต่อดีกว่า
ประตูมันยังไม่เปิดเลย
เหลืออีกอันนึงไหมเหรอต้องไปสับสวิตช์
เหลืออีกอันต้องอยู่ไหน
แถวนู้นล่ะ ฝั่งหนึ่ง
กูวิ่งหาตัวนะ
แถวนู้นอ่ะ
มันมีที่ก่อสร้างอันหนึ่งอะตามกูมาหน่อย
ไปเลยเว้ยเดี๋ยวกูรออยู่ในบ้าน
เฮ้ยเหี้ย มึงไม่มีใครตามกูเลยใช่ไหม
เคลียร์
ตายแล้วของหายด้วย
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูเฝ้าประตูให้ไม่เป็นไร
เคลียร์โอ้ยติด
เปิดได้เมื่อไหร่ก็บอก
ไปทางขวาตามกูมาหน่อยระวังโดนชิงช้านะ
ไม่กลัวหรอก
ทำไมกูรู้สึกว่าแม่งจะปั่นหัวกูได้ตลอดเวลาวะ
มันดูไกลมาก
เคลียร์เคลียร์
เนี่ยที่ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนรถไฟเหาะ
ตัวกูเป็นอะไร
roller coaster เข้าไม่ได้เหรอ
เข้าไม่ได้เหรอ
เย่ อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เบี้ยอา อา
ช่วยถอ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 ย
อา
เจอกันพี่เจอกันพี่
อา อา
บ๊ายบาย
บายบายแม่มึงบายบายแม่มึงบายบายแม่มึง
ไอ้ตอนนั้นดูสนุกมากเลย
กูบ้าบ้าอะไรเหี้ยกูอยู่ไป
บายบายแม่มึงบายบายแม่
บอกแล้วให้เรามาในบ้าน
แม่ประตูทำไม
ไอ้
พิมพ์สู้ดิพิมพ์สู้
ไอ้เหี้ยหน้าผีค่ะเข้าประตู
อา อา
บอกแล้วให้เราใน
อา
โดนฉีกชา
บ้าน
หน้าโป้งหน้าโป้ง
โดน
ลุกขึ้นสู้ลุกขึ้น
ไม่เท่าไหร่แต่หน้าผีมา
โดนฉีกชาทุบ
สู้
อา
หัวตายหม้อแตกเลย
อา อา อา
พิมพ์สู้ดิพิมพ์สู้
เออเฮ้ยห้ามตายจนกว่าจะเจอเครื่องปั่นไฟอันสุดท้ายนะพวกมึงอ่ะ
กูรอดแล้วกูลงมาถ้ำกูรอดเลย
ตายห่า
หาเครื่องปั่นไฟให้ได้นะพวกมึงอ่ะ
พูดมากว่ะ
หุบปาก
เฮ้ยกูโดดเข้ามาได้เฮ้ย
เฮ้ยไหน
โดดเข้ามาได้นิดเดียว
ไอ้เหี้ย
<laughs> บ๊ายบายให้กูรอดกูรอด
ไอ้เหี้ยมันดักกูอยู่ในถ้ำเมื่อมันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำ
โอเคไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ในถ้ำโอเคเฮ้ย
อยู่ในถ้ำเหรอ
ในบ้าน
บนเขา
แต่กูเดิน
มันมีจ้ำป่ะ
ผ่านมาเลยได้นะ
มันมีจ้ำป่ะ
มี
เฮ้ย
อ้าว
เออ
เอาไอ้เหี้ยมา
อ้าว
ที่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
ตรงไหนอะ
อ๋อเหลือเอ้า
ร้านค้าไอ้เหี้ยโอ้โห
ในร้านค้ากูกับไอ้ทุนกดแล้วนะมันไม่ติด
โอ้ย power supply
ก็อันเธอไปกดไอ้ส้องอันนั้นก่อนไง
เย เข้าได้แล้ว
เออแม่เหนื่อยตั้งนาน
โอ้ไอ้เหี้ย หัวไอ้ทุนไม่โคตรดิ่น
เดี๋ยวอยู่กันครบไหมนะ
โอ้ย
อ๋อช่วยอยู่นี่
เข้า
เออ
ไอ้เหี้ยทุนไม่วิ่งไปนู่นแล้ว
มาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เงี้ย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 
ตายกันหมดเลย
โอ้ประตู
ไปไม่ได้
เปิด
ที่เสือ
ต้องการเลื่อย
กูอยากอุ้มไอ้ทุนไปเหี้ยแม่งน่าอุ้มที่ผ่าน
ไอซา
เฮ้ยทางนี้
เฮ้ย
อะไรเข้าหลังร้านเหรอ
เฮ้ย
ไฟอ่ะ หาเรื่อย
หาเรื่อย
เลื่อย
คีบไลท์
ประตูหลัง
นี่บอกว่า
ปิดไฟ แมงมุมโอ้ spider ไอเซฟน่าจะชอบนะ
สไปเดอร์คี
ไอ้เหี้ย
ยา
อะไร
เอาอะไร
อะไร
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
มันให้ปิดไฟ
ไอ้อย่าบัง
อะไรบอส
กูโดนแมงมุมฆ่าตาย
อะไรวะ
มืดกูมองไม่เห็น
เหี้ยกูเกลียดแบบกูเมียว
ไอ้อย่าบังกันดิตัวใหญ่อีกอยู่คนสุดท้าย
มึงก็ขึ้นไปชั้นสองอ่ะ
เซฟเปิดจุดอ่อนแล้วนะ
ไอ้เอาไอ้
ปิดไฟ
เดินเข้าไปดิเดินเข้าไป
หัวแวมไพร์เฮ้ยได้เรื่อยแล้ว
ตักออก
เปิดชิบหายเลยเหี้ย
ออก ออกไอ้ มองไม่เห็น
ทำไมวะ
ไปแล้ว
แบ็กดอแบ็กดอ
เนี่ยประตูนี้ประตูนี้เอาหุ้ย
เอ้าวับเลย
ปากเลย
วาร์ปเลยโอ้
ไหนวะ
ใจเบิดเลย
ทำไมกูเห็นพวกมึงตัวพวกมึงเต้นกันวะ
อ๋อต้องคลิก
ให้กูเข้าด้วยดิ
คลิกคลิกคลิกแล้ว warp เลย
วิ่งเนี่ยครับรออะไร
โห
หาทางออก
เล่นการเล่นนี่ไม่แทบไม่เอาเนื้อเรื่องเลยนะผมกรี๊ดอย่างเดียวเลยฮะ
วิ่งไปไหนอะยัง ดำอยู่เลย
หาทางออกแล้วเข้ามาทำไมวะ
ไป
เออหันออกแล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย
เออ
ไป
เฮ้ย
โอ้
กันไป
ทางออก
ยปา
ทางเดิมอะ
จะอยู่ตรงทางเข้า
ฟุกดูนี่ดิปา
อะไร ฮะ
เอานิ้วไปแหย่ดูดิ
ขวาขวาลูกขวาชัวร์ขวาชัวร์
มึงก็เอาจู่มึงไปแย่ดิ
<laughs>
กูใหญ่เกินนะตัวกูหัวติดเพดานแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทางตันทางตันโดนลอกโดนลอกโดนลอกควาย
เฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบน
ไปเอามันกูไปแล้วไม่มีบน
มันโยงเยงอยู่ด้านบนเฮ้ยทางนี้ทางนี้
เออมันต้องไปทางนั้นนี่หว่า
โชว์ไอ้ฟอสกลับมาทางเดิม
อุ้ย
เออเออเออ
อืม
อะไร
อะไร
อะไรวะ
หลัง ใครอยากนำเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชั้นสองมีอะไรอ่ะ
มันยืนโบกมืออยู่เลย
โอ้ยไอ้
โอ
เฮ้ย
เวน้ ออกไป
นะ
เกะกะกันจริงๆ
ไอ้ตัวกูแม่งไม่น่าปรับตัวสูงอะไรเงี้ย
ขวาขวามี เสียงเท้า
โหอะไรวะ ดูเฉยๆตกใจหมด
สไปเดอร์แมน
อยากเป็นสไปเดอร์
ไม่เอาตัวแมงมุม
โอ้ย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 
แมน มันมาทางขวาเอ้ยอย่าดัน
ว้าย ไอ้เหี้ยจูดี้ชอบ
อะไรอ่ะ
เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะกูไม่เห็น
จูดี้โผล่
ไอ้ออกไปอย่าบังกันดิวะ
ทางสองสนุกถูกหยุด
เกะกะดิ
คันได้คันได้คันได้ เอ้
เฮ้ย
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ยได้ ค้อน
อ๋อ
โอ้ขอเอามาทุบหัวกันเอง
ตีเลย
เอ้ย
อยู่หัวกันเอง
ไอ้
เออเออ
เดี๋ยวเอ้ย
อย่าบังอย่าบังออกไม่ได้ออกไม่ได้
กลับทางเดิมป่ะทางนี้ไม่มีอะไรนะ
ทางนี้มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรใช่ไหม
ทุบประตูหรือเปล่า
เออทุบตรงนู้นไงทุบตรงนู้นไงออกไปทางซ้ายอ่ะ
โอ้ย เอ้าเฮ้ยใครผลักกูเข้ามาในนี้กูติดไอ้สัตว์
ทางออกอยู่เหรอ
โอ้กู reset ก็ได้วะ
เออทางออกปิดแล้ว
อุ้ยเหี้ยกลับมาที่แรกเลย
ยังอยู่นี่
งั้นต้องกลับทางเดิม ทางเอ้ยไอ้
นี่ไง
เฮ้ย
เหี้ย
เพื่อนตรงไหนเดี๋ยวเราก่อนดิเราก่อนดิ
นี
เสียงอะไรวะ
่ตรงมาตรงมาตรงมา
นี่ไงจำได้แล้ว
อ๋อตรงนี้โอเค
ไปได้จ้านำให้นำให้นำให้กันนำ
โอ้
ไหนวะ
กลับมาที่เดิมไงเดี๋ยวเราก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เคลียร์
เฮ้ยอย่าดันอย่าดัน
ไอ้สุภาพบุรุษก่อนเลยเว้ย
ฉุยอยู่ไหนฉุยอยู่ไหนอะ
ไม่ดัน
ฟุกนิวเคลียร์นะ
ไอ้พวก
เดี๋ยวเพื่อนมึงไม่รอกันเลยเหรอ
นิวเคลียร์ reactor
ห้อง
รอตากล้อง
ใจเย็นดิ
หนังสืออะ
ก่อนรอตากล้องก่อน
หน้าแมงมุมอะ
นายมุมมึงก็ขับกลับมาทางเดิมนี่ไง
เดิม
ย่องซ้ายนี่
พวก
ตากันจริงๆเลย
นี่ ฉุยกลับมาทางนี้ข้างบน
กูเดิม
ตามให้
พี่ก็กลับมาข้างบนแล้วไม่เหรอวะ
นี่
นี่ไง
เออแล้ว
แล้วก็มาทางนี้
อ๋อ เหี้ย
ตีหน้า
ไม่ตัวกูเห็นแค่หัวกูรูปเพดานแล้ว
เอาตากล้องลงก่อนตากล้องลงก่อน
เจอกันวัย
อย่าดันกู
กล้อง
รุ่น
เดิน
จารานิโม
ปัก
โอ้
ว้า
เบิบ
ตีตีตีหมด
มีอะไรเปล่าวะ ทำไม
ไปรถ
ตีหมด
รู้สึกเหมือนมันจะมีผีวิ่งไล่เลยวะกว้างกว่าเนี้ย
แมคโคร เฮ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวมึงบอก
ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ปลอด
มึง
เฮ้ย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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ไอตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ข้างใต้ปลอดภัย
จริงดื้อจริง
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างใต้ข้างใต้
ดื้อ
เฮ้ยเฮ้ยตีละ
ถุย
ไอ้เหี้ย
ตะปูตะปู
เข้ามากูตีนะ
ตาย
มันให้ทำอะไร
อยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ได้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย
ไปเร็วเอากูเข้าไป
ตัวอะไรเนี่ย
เอากูเข้าไปดิกูติดอะไร
เดี๋ยวมันให้ทำ
เดี๋ยวก็วุ่นวายเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้มันให้ทำอะไร
มันให้ตี cover จูดี้อะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยกูตายแก
เดี๋ยว
ต้องไปตีอะไรสักอย่างอ่ะ
ตีอะไรมันมีจูดี้เหรอ
ซีรีส์ไอ้พวกซีรีส์
ตีหลังมันเปล่า
โอ้ย ยังไม่ตาย
ตีหน้าไม่ได้ต้องตีหลัง ตีไปดิตีเลยจุดได้ปะ
ช่วยตีดิ
ดู
เฮีย
ไม่รู้อะ
อุ้ยเฮีย
ไม่รู้อะกูตีมั่ว
บอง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 
ตีได้ตีได้ ข้อขามันข้อขามันไอเชฟมันมา
บอง เอ้ยขามัน ตีขามันตีขามัน
ขาหาย
บอง
อ๋อข้อ
ขาหาย
บองบองบอง
ขายหมดข้อขาย
เออขาหายขาหายเอาดิ
บอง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 
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
บอง
ข้อรัวๆเลย
ตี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 
เอาดิ อะ
เออ
ทางออก
คอเรียมอ่ะคอเรียม
ทางออกมาแล้วทางออก
เอาวัด
แต่ว่า
วัด วัด
ไอ้ฟุกตัวเป็นไรอ่ะ
อ่ะกูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
เอ้ยพัง
ไอ้ฟุกมึงตกแบบ
ค้าง ค้าง
ค้าง
ตัวมันค้าง
มันไปแล้วแล้วเราจะออกยังไงอ่ะ
เออฟุกมันหายไปช่องวะนะทูไอ้ถุยมันหายไปช่อง
อ่ะ กูมาละ <laughs> อยู่ๆก็ตาย
เนี่ยมันหายไปในช่องไงฟุกอะ
ช่วยมาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วอ่ะ
กูอยู่นี่
แต่ว่า
อ๋อ
ทางอยู่ไหน
ไม่ไปไหนต่อ
เรามัน
หาอยู่
มันบอกให้ออกอ่ะ
ให้เราหา นี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ออกจากอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูนี่ไง
เอ้า
ไหน
เปิดไม่ได้
อ่ะ ทุบใหม่
เอ้า เอากูกดท่อแล้วกูออกได้เลยอ่ะ
อ้าวตรงไหน
เอ้า
อ๋อ
เอา
มันมีท่ออยู่อ่ะเขา
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อเนี่ย
กดแล้ว
นี่ประตูนี่เพื่อน อยู่ไหนกัน
support to chapter 2ประตูร้ายสุดอะตรงไปเรื่อยๆอะ
โอ
อ๋อ
แล้ว
มั้นซ้ายสุดไหนวะ
เอ้าอะไรวะ เอาไปประตูเหรอกูเห็นเป็นท่อ
ล้อไปเรื่อยๆล้อไปเรื่อยๆจะเจอ
ประ ตูทูเอา
มันอยู่ขอบไง
ฮาโลวีน
Support chapter 2
ไม่
กูไม่เจออยู่ไหนวะ
มึงเดินตามไต่ขอบมา
ล้อตามทางมาเรื่อยๆอ่ะล้อตามทางที่มันวิ่ง
เออตามทางขอบมาเลย
ขอบที่ผีมันไอเนี่ย
โอเคออนี่ไงประตูน
อ่ะ
ออกเกม
ปิดคลิปกันดีใจเย็น
จบแล้วอ่ะอะไรวะ
ไปจบ
ยังไม่ได้ปิด
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันปิดคลิปกัน อ่ะ เฮ้ยตั้งสติไม่อยู่เลย
อืม
เกมสั้นจัง
เอ
โอเคนะครับผมนี่ก็คือ
้ย
chapter 1ของ The Judy นะครับผมเป็นไงบ้างพวกเรา
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
อืม
ไอ้แต่กูยังไม่ตายเลย
ไม่เห็นได้
นอกจากไอ้เฮียไอ้หัวไอ้เครื่องเล่นฟาดหัวนั่นแหละ
ก็นะครับผมในคลิปที่ผมถ่ายผมโดน jump scare ไปก็พอสมควรนะครับผมก็ตกใจกันหรือเปล่าผมไม่ทราบเพราะคลิปนี้ผมรู้สึกว่าพวกผมนั้นกรี๊ดกันหนักมากเลยนะครับผม
กูล้วนๆกูโดนล้วน
คุ้มมาก คุ้มมากเลย
กูก็โดน โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะผมพวกผมขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนนั้นดูแลสุขภาพและรักษาตัวจากโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ด้วยนะครับผมไว้ติดตามพวกผมในคลิปถัดไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากก็กด sub ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ใน map ถัดไป
ๆสวัสดีคร
เจอกัน
สัวัสดีครับ
บ
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับท่านสมาชิก
เจริญ